โอเค เดี๋ยว part นี้นะครับจะมา มาลองดูกราฟกันนะ มาดูกราฟของ F นะครับ APE นะ ยู เอส ดี ที นะครับว่าเออเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตามที่เล่นมาตั้งแต่เดือนมีนาเลยนะ ตรงนี้นะครับ อืม ตั้งแต่เดือนมีนาคมเลยก็จะเป็นเล่นมากันประมาณนี้แหละนะครับ ก็ตั้งแต่ตอนเข้าตลาดมาเนี่ยเห็นไหมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมองเป็นเวฟหนึ่งนะ เพราะว่าใน เอ่อสิบห้านาทีเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูสิบห้านาทีก่อน เพราะว่าสิบห้านาทีตอนนั้นมันค่อนข้างชัดนะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะครับเนี่ยหนึ่ง สองตรงนี้ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็น สาม อ่าเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันเนี่ย หนึ่ง สองแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นสามนะครับ A B C เป็นสี่ตรงนี้แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นหนึ่งนะเห็นไหม ก็เลยบอกก็เลยมองว่าค่อนข้างชัดนะครับทีนี้เนี่ย ตรงนี้เป็นเวฟหนึ่งแล้วนะครับต่อไปก็ ลงสองถูกไหมลงสองก็จะอยู่ประมาณ ใกล้ๆเคียงนี่แหละนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูที่สี่ชั่วโมงกัน อืมเห็นไหมนะครับ เนี่ยก็ลงมาเป็น A B C นะครับตรงนี้ก็มองตรงนี้เนี่ยจะมองเป็นเหมือนสามส่วนนะเนี่ยตืดตืดตืดเนี่ยเป็น A B C นะครับแล้วก็ลงมาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นสองนะครับ ทีนี้เนี่ย หนึ่ง สองนะครับต่อไปก็ขึ้น สามถูกไหม ก่อนจะไปสามเนี่ยก็ต้องมีคลื่นย่อยนะครับก็ต้องมีอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็ A B C เป็นสองนะครับ ตรงนี้ก็ ขึ้นสามอีกแล้วนะครับเป็นสามย่อยนะเป็นสามสีน้ำเงินนะครับ ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นสามนะครับ ตรงนี้เนี่ย A B C เป็นเล็กๆถูกไหมก็ A B C เป็นสาม สี่ขึ้นห้าอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าพอจบห้าแล้วเนี่ยใน time frame เล็กๆน่าจะมีสัญญาณ bearish ให้เห็นนะ มีไหมเนี่ยไม่มีนะครับ อืม โอเค เหมือน เหมือน สี่ ชั่วโมงจะมี bearish ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันมีไหม เอ่อ ไม่มีนะครับ ไม่มี bearish แต่ อาร์ เอส ไอ อ่ะมันจะแตะ เก้าสิบ แล้วอ่ะ แสดงว่าไอ้แท่งเนี่ยมันน่าจะ FOMO กันนะครับ ก็ให้เราคอยระวังนะ อืม ประมาณนี้แหละนะครับ เอาเป็นว่าตรงเนี้ยเราก็มองเป็น ห้า ไปก่อนนะ ตอนนั้นนะครับ ก็มองจบ ห้า แล้ว ทีนี้เนี่ย ห้า เนี่ย ต่อไปก็ต้องลงมาเป็น หนึ่ง สอง นะครับ หนึ่ง สอง ก็จะลงมาที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด ถูกไหมครับ อืม นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็น หนึ่ง สอง เนี่ยนะครับ ตรงนี้มันจะไม่หลุด low ตรงนี้นะนะครับ หนึ่ง สอง จะไม่หลุด low แต่เนี้ยมันหลุด low มาแล้ว แสดงว่าตรงเนี้ย อาจจะลงมาเป็น เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรืออาจจะลงมาทำ A เนี่ยก็คือ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็มาลองไล่ขึ้นคลื่นกันนะ เพราะว่าผมดูใน time frame day เนี่ยเห็นไหม นะครับ time frame day ตรงนี้อ่ะตรงนี้ผมมองเป็น หนึ่ง สอง เนี่ยหนึ่ง อืม ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มองเป็น หนึ่ง สอง แล้วก็ตรงนี้เป็นคลื่นย่อยอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็กลายเป็น สาม สี่ นะครับ แล้วก็ลงอีกทีหนึ่งก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น A นะครับ อืม ต่อไปก็น่าจะขึ้น B นะ ขึ้น B ก็เนี่ยไปประมาณเนี้ย B ก็น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดู ใน time frame สี่ ชั่วโมงกันนะ ว่ามันจะ เป็นในรูปแบบไหนนะครับ อืม สี่ ชั่วโมง เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ก็เป็น หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น สาม A B C อ่ะ ตรงนี้จะนับยากนิดนึงนะครับ อืม นับยากก็เลยให้เป็น ห้า ไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมีสัญญาณกลับตัว ก็คือสัญญาณแบบ เอ่อ bullish นะครับ ก็จะเป็นราคาลงนะครับ โมเมนตัมขึ้นอย่างเงี้ย แสดงว่าจบแล้วนะครับ จุดเข้าซื้อของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ จุดเข้าซื้อของเรานะ ทีนี้เราก็รอกราฟมันขึ้นนะครับ ก็ถือจนกว่าจะเกิดสัญญาณกลับตัวนะครับ ก็จะเป็นสัญญาณ bearish นั่นเองนะ ก็จะเป็นอะไร ราคาขึ้นนะครับ โมเมนตัมลงเห็นไหม bearish ตรงนี้ก็จะเป็นจุด take profit ของเรานะครับ หรือใครอยากจะถือยาวๆยัน wave ห้าก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่อันนี้ก็ ที พี ไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูคลื่นกันนะ คลื่น wave อะว่าไอ้ส่วนตรงเนี้ย มันคืออะไรนะครับ อันนี้มองคร่าวๆแล้วกันนะครับ ไม่ได้มาวัดให้ดูนะ มองคร่าวๆตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่ง สอง นะครับ ตรงนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น สาม A B C สี่ นะครับ ตรงนี้ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น ห้า เห็นไหมจบแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ก็ต้องลงมาเป็น A B C ถูกไหม ตรงนี้เนี่ยก็ต้องลงมาเป็น A นะครับ ขึ้น B แล้วก็ลง C อีกทีหนึ่ง อ่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อน อืม ตรงนี้ก็มีสัญญาณ bearish แล้วนะครับ ตรงยอดตรง B เนี่ย ก็คือจะเป็นราคาขึ้น เห็นไหม เล็กๆเนี่ย สองแท่ง ก็จะเป็นราคาขึ้นนะครับ โมเมนตัมลงตรงนี้ อืม นะครับ ก็มีสัญญาณกลับตัวละ ทีนี้เนี่ยในกฎนะครับ กฎเนี่ย อันนี้ในการขึ้นเนี่ย เราการขึ้นของ B เนี่ย เราต้องมาดูนะครับว่าไอ้ตรงเนี้ยมันขึ้นไปที่เท่าไหร่ เห็นไหม มันขึ้นมาที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยอาจจะลงเป็นอะไรได้ฮะ ได้มั่ง ก็อาจจะลงเป็น ซิกแซก ถูกไหม อาจจะลงเป็น ซิกแซก หรืออาจจะลงเป็น เป็น เลกูล่า นะครับ แต่ เลกูล่า เนี่ยมันจะ target ในการขึ้นเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Fibo นะครับ แต่เราก็มองไว้ก่อนแหละนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกเคสไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซิกแซก หรือ เลกูล่า เนี่ย target ในการลงสุดท้ายของมันจริงๆเนี่ย ถูกไหม target สุดท้ายของมันก็จะลงมาได้แค่ร้อย ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง นะครับ หรือ หรือถ้าตลาด bearish มากๆ ต่อให้มันขึ้นไม่ถึง ต่อให้ B ขึ้นไม่ถึง target อะ มันก็อาจจะลงมาที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็อยาก ก็ไม่อยาก ก็อยาก เอ่อ ก็อยากให้ไม่ต้องไปยึดติดกับไอ้ตรงนั้นมากนะครับ รู้ให้เรารู้แค่ว่า เออเนี่ย target ในการขึ้นเนี่ย มันสามารถขึ้นไปตรงไหนได้บ้างนะ แล้วก็ target ในการลงเนี่ยขึ้น แล้วก็ target ในการลงเนี่ยสามารถลงมาตรงไหนได้บ้างนะครับ อันนี้ผม ผม ผมก็ไม่ค่อยได้จำนะว่ามันชื่อว่าอะไรในการลงอ่ะ ก็รู้แค่ว่าโอกาสลงเนี่ยลงมาถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ มันก็ประมาณนี้แหละ อืม เนี่ยผมจำแค่สี่เลขนี้แหละนะครับ โอกาสในการลงนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ แต่ที่เราต้องจับตาดูกันจริงๆอ่ะ ก็คือสัญญาณกลับตัวนะครับ ก็จะเป็นพวกสัญญาณ bearish สัญญาณ bullish เนี่ยแหละ <coughs> เพราะว่า อ่ะ อย่าง ที่เราต้องโฟกัสก็คือสัญญาณกลับตัวนั่นแหละ สัญญาณ bullish กับ bearish นะครับ อย่างไอ้ตรงเนี้ยในการขึ้น B เนี่ยเห็นไหม เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นไปทำอะไร ถูกไหม อันนี้เราเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะขึ้นไปทำ B อ่ะ จบตอนไหนนะครับ ถูกไหม มันอาจจะขึ้นไปถึงตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้ หรือทะลุขึ้นไปก็ได้ เราไม่มีทางรู้นะครับ แต่ที่เรารู้เนี่ย เราต้องดูสัญญาณกลับตัวเป็นหลักก็จะเป็นสัญญาณ bearish เห็นไหม อย่างไอ้ตรงเนี้ยมันขึ้นมาแตะที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ แสดงว่าตรงเนี้ยมันมี target ของมันอยู่ คือเราก็รู้แหละว่าตรงเนี้ยมันคือ target ของอะไรถูกไหมครับ แสดงว่าตรงเนี้ยก็มีโอกาสจบ แต่เราอย่าเพิ่งไปเข้าออเดอร์นะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือรอสัญญาณกลับตัว เนี่ยสัญญาณ bearish เนี่ยเห็นไหม เนี่ยก็จะเป็นราคาขึ้นนะครับ เนี่ยราคาขึ้น โมเมนตัมลง นี่ <coughs> นะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ยแท่งเนี่ยสองแท่งเนี่ย พอเจอสัญญาณกลับตัวเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้ทำการถ้าใครที่เล่น future นะครับ ก็อาจจะ short ไว้นะครับ ก็อาจจะ short ลงมา แล้วก็หรือใครที่ ไม่ได้เล่น future ก็อาจจะขายที่ยอดตรงนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูเนี่ย target ในการลงเนี่ยมันลงมาถึงไหนได้บ้างนะครับ เราก็ต้องรอสัญญาณกลับตัวนะครับ สมมติถ้าเรา short อยู่เนี่ย เราก็ต้องรอสัญญาณ bullish ถูกไหมอย่างตอนเนี้ยมันยังไม่เกิดนะครับ มันยังไม่เกิดสัญญาณ bullish อันนี้ที่สี่ชั่วโมงนะนะครับ มันยังไม่เกิดสัญญาณ bullish แสดงว่ามันไอการลงครั้งเนี้ยมันอาจจะลงมาปุ๊บขึ้นมานิดนึง แล้วก็ ลงต่อก็ได้ที่ target ตรงนี้หรือตรงนี้นะครับ อันนี้ต้องมารอจับตาดูนะ ว่ามันจะลงไปถึงไหนนะครับ ต่อมาเนี่ยสมมุติว่านะ ทีนี้เนี่ยพอเราเจอครบแล้วเนี่ยถูกไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น wave หนึ่งถูกไหม เป็นหนึ่งนะ แล้วก็ลงสองนะครับ หนึ่งลงสองเนี่ยสมมุติว่าเดี๋ยวจะสมมุติแล้วกันนะ สมมุติว่ามันจบที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ที่ผมเล็งไว้เนี่ยนะครับ ต่อไปก็ต้องขึ้นสามถูกไหมทีนี้เราลองมาหา target wave สามกันนะครับ target ขึ้นสามเนี่ยอาจจะขึ้นไป ประมาณ เอ่อ อืม เนี่ย ถ้ามันขึ้นสามเนี่ยก็จะขึ้นไปประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำนะ ก็เนี่ย เจ็ดจุดเก้า นะครับ ก็มีโอกาสลุ้นเหมือนกันนะ หรือจะไป target ที่สองก็ได้นะครับ แต่เราอย่าเพิ่งไปดู target สามเลย เรามาดูตรงนี้ก่อนว่ามันจะจบตรงไหนนะครับ อ่ะ ก่อน ก่อนเราจะไปดู wave สามเนี่ย เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับว่ามี มันมีโอกาสไหมนะครับ อันนี้ผมตอบเลยนะ ผมว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามีโอกาสไหมนะครับ ก็เล่นตามกราฟนะ ถ้ามันมาหลุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง เนี่ย แสดงว่ามันอาจจะจบแล้วก็ได้หรือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อย่างต่ำนะครับ ก็มีโอกาสขึ้น wave สาม เมื่อกี้เหมือนกันที่ เจ็ดจุดเก้า นะครับ แต่ถ้ามันหลุดเส้นสีชมพูเส้นนี้นะครับ แสดงว่าตรงเนี้ยไม่ใช่ หนึ่งสอง แหละนะครับ ก็อาจจะ อาจจะ อาจจะลงไปได้ต่อนะครับ ก็ไม่รู้ตรงไหนเราก็เราก็ต้องมาไล่ดูกราฟอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่หลุดก็มีโอกาสบินนะ wave สาม อันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นนะ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่ อืม เอาแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง แล้วกันนะครับ target นี้ อืม กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้ามันจะขึ้น เอ่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ก็ตอนนี้ก็ลุ้น ลุ้นอยู่นะ ก็ลุ้นให้มันจบตรงนี้ไวๆนะครับ แล้วก็รอกราฟเฉลยอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปทำการบ้านต่อกันเอาเองนะ หรือผมอาจจะนับผิดก็ได้นะครับ หรือใครที่นับไว้แบบไหนก็มาแชร์กันได้นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ อยากให้ดูตัวไหนก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวตัวไหนมันน่าสนใจเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองเอามานั่งดูกันนะ มานั่งพูดคุยกันนะครับ โอเค ก็ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ